ก็รอบนี้เราเล่นเป็นตัวแชงกันบ้างนะฮะ ดั้งเดิมเลยก็คือแชงแก่ตัว อี เอ็กซ์ เก่าแหละ เนื่องจากว่าตอนนี้เลเวลมัน เก้าสิบเจ็ด ใกล้ร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนที่จะร้อยนะ ตอนร้อยเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกทีนึงนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เล่นเป็น main ตัวนี้นะ แต่ปั่นไว้เผื่อไว้สำหรับทำ sup เนาะ แล้วก็ แต่ถามว่าถ้ามันเล่นได้ไหมหรอ มันเล่นได้ครับ มัน มัน มันเล่นได้เลยแหละ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูถึงเป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายเราก็คือเป็นสายหมัดล้วนๆ และตอนนี้เป้าหมายของผมคือโซโล เอาไปเลยหนึ่งดอก ปรับ ตายแล้วนะหนึ่งทีครับ ตายแล้วนะ โซโลเมื่อกี้ตายแล้วนะหนึ่ง หนึ่งดอกนะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ ได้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  ส่วนไอโล่เนี่ยผมไม่แนะนำให้เขาไปเล่นเลยนะครับ ผมไม่แนะนำเด็ดขาดเลยนะ ส่วนตัวมองนะ อันนี้เดี๋ยวรอนิดนึง รอนิดนึง skill ดิ skill อ่า ต้องขอบคุณ <laughs> ขอบคุณเทียวโบ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว โห เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอสายหมัดมาแล้วค่อย skill นะครับ ไม่งั้นมันไม่คุ้มนะ ตีมา โอเค หนึ่งดอก เอ้ย ฟี่ เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน ตายเลย เนี่ยครับ การเล่นแชมป์มันก็บู๊แบบนี้ได้เลยเนาะ ส่วน skill ที่หนึ่งเห็นจากเมื่อกี้เห็นป่ะ มัน cooldown ไวครับ มันไวมาก อันนี้คือเซตที่ผมใส่อะนะ แต่ว่ายังไม่ร้อยนะ ผมบอกแล้ว ถ้าเวลร้อยจะไวกว่านี้ และถึกกว่านี้ด้วย เมื่อกี้อาจจะไม่ตายเร็วถึงขนาดนั้นนะฮะ อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวติด boost นะครับ เป้าหมายคือมีแค่ฟี่ว่ะ ไม่มีโซโลเลยอะ เขาไปไหม ปาดนะ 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 วึบ เรียบร้อยครับ สวยๆไปฮะ เรียบร้อย โอเค ได้อีกหนึ่งดอกครับผม เต็มๆฮะ ค่าสาม โอ้ โหดไปปะวะ อ้าว ช่วยดึงธงหน่อย อ่ะฮะ เซตโต้ถ้าไม่มีธงก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ น่าจะ skill โอเค อาชูล่าไหม ปึ๊บ อ่ะ ไป แล้วก็ เห็นป่ะ โซโลก็ ก็สู้ไม่ได้ครับ แต่ที่เกลียดคือฟี่นี่แหละ อ่ะ จะมาละ โหย เล่นกันเต็มดอกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ วึบ โอเค หนึ่งที่ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอวะ น่าจะ skill หนึ่งว่ะ โหพลาดเลย <laughs> เมื่อกี้น่าจะ skill หนึ่ง เออ คือถ้าหนึ่งก็ฆ่าได้นี่หว่าเนาะ ผมก็รอปาดอย่างเดียวเลย กะเอาทีเดียวสองตัวไง กะคุ้ม พลาดเลยว่ะ อ่ะ ตายไปสองแล้วนะ เกมนี้ แต่คะแนนก็อยู่อย่างเงี้ย ห้าพันนะครับ คะแนนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ เพราะมันก็แนวบู๊อะเนาะ แชง บู๊อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรมาก โอ้โห ไม่ได้สักที่เลยอะ ปึ๊บอ่า ได้เท่านี้ว่ะ แต่หกพันนะแพ้นะแต่หกพัน <laughs> นี่แพ้นะเนี่ยทำไมคะแนนแม่งสูงจังวะ ก็ค่ามันฆ่าได้หลายตัวนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายบู๊อะเนาะเออทำที่ทำได้โอ้โห อ่ะตามเนี้ย ก็รอบนี้เราเล่นเป็นตัวแชงแก่นะฮะหรือว่าแชง อี เอ็กซ์ ร่างเก่านั่นเองก็ตอนนี้เลเวลเก้าสิบเจ็ดแล้วเนาะก็อีกแค่หนึ่งร้อยเศษนะครับน่าจะเป็นในรอบหน้าน่ะเออสัปดาห์หน้าก็คงร้อยแล้วแหละคิดว่านะไม่น่าไม่น่ารอดส่วนเหรียญก็ใส่อยู่เป็นตอนนี้นะครับเน้นย่นที่ skill หนึ่งเห็นป่ะ อ่าแต่เซตที่ใส่จริงจะเป็นอันนี้นะครับอ่าอันนี้เซตใส่จริงนะครับมีเพิ่มของเกาะด้วยซึ่งอันเนี้ยเกาะยังไม่มีนะเห็นป่ะเนี่ยมีแต่โจมตีกับเลือดครับเกาะไม่มีดังนั้นเลยยังไม่ถึกจากเมื่อกี้ที่เห็นเลยไม่ถึกนะครับแต่ว่าจริงๆมันถึกมากกว่านี้แล้วก็ skill หนึ่งย่นไวอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยโดนตีแค่ส่วนใหญ่โดนแค่ชุดเดียวอ่ะ ก็ได้แล้วนะครับก็ยังไงอ่ะนี่แหละคือเซตผมเล่นมันเป็นเงี้ยเนาะแล้วส่วนเซตเนี้ยมันก็สามารถเอาไปใส่สำหรับแชงสีเขียวได้ด้วยเพราะว่าแชงเขียวเนี่ยซัดปิวทุกครั้งตีที่สามก็ซัดปิวใช่ไหม skill หนึ่งก็ซัดปิวถูกป่ะเออผมเลยมองว่ามันดีครับอ้าวแล้วมีคนถามว่าทำไมแชงน้ำเงินเนี่ยผมใส่อันนี้ด้วยล่ะเพราะว่าอันเนี้ย skill ที่หนึ่งของมันก็ซัดปิวครับนี่แหละเลยเป็นเหตุผลที่ผมใส่เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะป่ะซัดปิวครับแล้วพอซัดปิวก็เด้งเลือดด้วย cooldown จริงๆแค่มันสามสิบสามวินะครับแต่จากที่เห็นเมื่อเมื่อกี้ถึงไหมล่ะตีแค่ไม่ถึงสิบวิมั้งสิบกว่าวิก็ได้แล้วอ่ะคือไม่เกินยี่สิบนี่แหละเลยเป็นเซตที่ผมแนะนำนะครับส่วนหลักๆของแชงตัวนี้จริงๆไม่มีอะไรมากนะบูบูแบบเมื่อกี้เลยครับคือมันต้องดูที่ศัตรูตีมาและเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยมันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่คนเล่นแล้วนะครับส่วน skill ที่สองก็ดูเอาที่จังหวะอีกอะส่วนใหญ่ผมจะไม่ปาดสายวิ่งกับโล่ส่วนใหญ่ผมจะปาดแต่สายหมัดเพราะปาดหนึ่งทีมันตายครับอย่างโซโลตอนเปิดเกมอะโดนดอกหนึ่งสองหมื่นห้าประเด็นคือยังไม่ได้ฆ่าใครสักตัวเลยนะ ทีเดียวสองหมื่นห้าครับเอาว่าเป็นตัวอื่นก็ได้ถ้าเป็นแบบ sup full ๆกว่านี้ยังไงก็เกือบสองหมื่นไหมถูกว่าพอใช้อาชูล่ามา skill หนึ่งมันมันก็ไปอยู่ดีอ่ะนี่แหละมันเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่โซโลฆ่ายากนะครับแต่ว่าไออย่างตัวลูฟี่อันนี้ไม่ชอบตัวสถานะ ต่างๆนะครับก็เลยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้ไหมหรอ มันเล่นได้แต่มันแพ้สถานะครับเช่นถ้าเจออุตะก็เกลียดอะไรเงี้ยมันไปลอสก็เกลียด เจอกิวก็เกลียด <laughs> คือตัวตัวมีสถานะแต่มันไม่ใช่แค่แชงนะตัวอื่นก็หลายตัวนะที่ที่มันเกลียดนะถ้ามีสถานะนั่นเองอ่ะในส่วนต่อมาในส่วนของซับนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนผมแดงเนี่ยยังไม่มีแต่คิดว่าอนาคตมีแน่ๆงั้นตอนนี้จะนับรวมเป็นห้าแท็กเลยก็ได้นะครับส่วนซับจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้ต้องเอาให้ดูก่อนนะครับซับจริงๆของมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> <laughs> ลืมโอเค sub จริงเป็นงี้มีแชงค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีฟี่ฟี่รอตรงนี้แล้วก็จินเบตรงนี้ก็คือจะได้เจ็ดแท็กเหมือนเดิม เคลียร์ไหมเออผมก็จะได้เจ็ดแท็กเหมือนเดิมตอนตอนนี้มันยังไม่ยังไม่เจ็ดแท็กนะครับเห็นป่ะ เออดังนั้นเนี่ยก็เลยขาดตรงนี้ฟี่รอตรงนี้จินเบตอนนี้แลกอยู่นั่นเองก็ต้องบอกเป็นตามนี้นะฮะสำหรับตัว อี เอ็กซ์ ที่สามารถเป็นเล่น main หลักได้เล่น sub ได้เวลาเล่นจริงก็เล่นแบบนี้ไปก่อนจนกว่าอาลูฟี่กับตัวไอเนี่ย ตัวลูฟี่กับตัวจินเบจะเวลร้อยนะครับสมมุติถ้าร้อยแล้วหลังจากปั่นครบแล้วนะผมก็จะไปปั่นเป็นเบนแบ็กแมนครับอีกทีนึงเพื่อเอามาเล่นเป็นหลัก อ่าต้องเอาให้ดูเบนเนี่ย เป็นหลักก็คือจะเป็นประมาณนี้ เนี่ยคือเล่นเป็นหลักนะครับส่วนแชงค์นี่ไม่เกี่ยวนะผมยังตัดสินใจอีกทีว่าจะเล่นเป็น อาร์ ดี โอ เป็นโบอาสแตมพีดหรือว่าจะเป็นดอฟฟี่หรือเดี๋ยวผมตัดสินใจอีกทีนึงตอนนี้ยังไม่การันตีแต่ตอนนี้ไอเนี่ยแน่ๆแล้ว นั่นเองนะฮะ